สวัสดีครับผมวันนี้ครับBigChornรถบ้านนะครับก็จะมารีวิวกระบะทำกินอีกคันหนึ่งนะครับด้านหลังผมนะครับก็จะเป็น TOYOTA TIGER D4D นะครับหรือคนไทยเรียกกันว่าพี่เสือนะฮะสำหรับคันนี้นะครับก็เป็น ตัวรถนะเป็นรถปี 2002 นะครับเครื่องยนต์ 2005 D4D COMMONRAIL นะครับเป็นเกียร์ธรรมดานะฮะคันนี้ก็เป็นรถมือที่ 3 นะฮะ นี่ด้านหลังก็มีคอกแบบนี้นะ สามารถใช้งานในชีวิตประจำได้นะครับตามที่เราต้องการอย่างเช่นอาจจะแบบ ผูกหรืออาจจะค้าขายมัดของ นะครับ มีไว้ไม่ใช้ดีกว่าจะใช้แล้วไม่มีนะครับช่วงนี้ก็รถคอกก็มาแรงนะฮะนี่ล้อแม็ก18จัดทรงมาเรียบร้อยคอกเลสนะครับสำหรับใครที่ไม่ชอบคอกก็สามารถถอดออกได้นะครับเผื่อจะไว้ขนอะไรต่างๆหรือเอาให้คนนั่งก็ เอาไปปรับ เปลี่ยนได้ตามการใช้งานที่เราอยากต้องการนะฮะก็มีนี่ที่ยืนด้านหลังด้วยกันชนนิดนึงเล็กๆนะครับ ล้อแม็ก18เวลนะครับยางใหม่ด้วยนะครับภาษีไม่ขาดนะครับเครื่องเกียร์เนี่ยดีเลยนะครับแล้วก็คันนี้แอร์เย็นมากๆด้วยนะแล้วก็ภาษีไม่ขาด มีแม็กไลเนอร์นะครับเอาไว้บรรทุกนะครับเวลาวางของหนักๆหรือเปื้อนๆเนี่ยมันก็จะได้ไม่โดนตัวกระบะลอนกระบะจริงๆนะครับแล้วก็ไม่ล้มนะฮะสำหรับราคาคันนี้นะครับ จะขายนะครับอยู่ที่ 95,000 บาทนะครับก็สีสันโดยรวมสวยงามนะครับขัดไฟตาเรียบร้อยนะครับสามารถขับใช้งานเดินทางไกลได้นะครับแล้วก็เป็นรถที่ประหยัดมากด้วยนะฮะอันนี้ก็จะมีการตกแต่ง ท่อโครงหลังนิดนึงครับเปลี่ยนให้มันใหญ่ขึ้นแล้วก็เป็นเลสนะครับเสียงเนี่ยดังวิดวิดเพราะหูเลยทีเดียวนะครับก่อนไปรับชมนะครับฝากคุณผู้ชมรับกดติดตามช่องวิชอลบ้านทุกช่องทางเอาไว้นะครับเวลาผมลงคลิปใหม่ๆเนี่ยคุณผู้ชมจะได้ดูเป็นคนแรกๆแล้วก็จะได้ตัดสินใจเป็นคนแรกๆเลยนะครับโอเคครับสำหรับคันนี้พี่เสือ 95,000 บาทไปรับชมคลิปพร้อมๆกันครับ เอาละครับคุณผู้ชมก็สำหรับคันนี้นะเป็นรถ กระบะนะก็ไม่มีอะไรนะฮะหลักๆก็จะดูคัสซีนะครับแล้วก็เครื่องกับเกียร์นะครับเกียร์หลุดไหมนะครับเกียร์หอนไหมเฟืองท้ายหอนหรือเปล่านะครับแล้วก็เครื่องมีไอไหมอะไรแบบนี้นะแล้วก็คัสซีเนี่ยไม่ผุ แล้วก็ตัวกระบะต่างๆไม่ผุนะครับก็ต้องบอกว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยเจ้าคันนี้มันฝาท้ายผุนะครับก็ทำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีช่วงข้างหลังนิดๆหน่อยๆนะคุณผู้ชม เป็นรถใช้งานนะครับมีสีแต่แตกนิดนึงเดี๋ยวผมเปิดตรงนี้ก่อนนะ แน่นจัดนะครับตรงนี้ก็นี่ก่อนนี้ก็จะผุนะ แล้วก็ ทำเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมก็จะมีตรงนี้นิดนึงนะครับมีสนิมนิดนึงนะคุณผู้ชม เล็กๆน้อยๆตัวรอนกระบะเนี่ยต้องบอกว่าสวยงามไม่ล้มไม่ผุเลยนะครับด้านใน นะครับส่วนตัวด้านนอกเนี่ยก็จะมีแบบทุยๆไถนะคุณผู้ชมต้องบอกว่ามันเป็นจุดที่น้ำมันจะเข้าไปได้แต่เป็นเรื่องปกติของรถนะ นี่ นะครับไม่เคยชนหนักครับ รถสวยมาดูใต้ท้องกัน สภาพเนียนอ่ะดูยางดิยางโคตรดอกเยอะๆเลย <laughs> พูดยังไงวะนะฮะนี่ มีริ้วรอยบ้างนะเพราะรถกระบะเนี่ยมันเป็นรถที่เราจะต้องใช้งานนะครับสำหรับใครที่ต้องการรถ ขับไปใช้งานแบบสมบุกสมบันนะครับคันนี้นะผมคิดว่ามันก็ตอบโจทย์นะราคามันไม่ข้ามแสนนะครับเวลาไปเจอกิ่งไม้ไปเจอหินตีใส่ลุยโคลนอะไรเงี้ยมันจะได้ไม่เสียดายมากนะครับดีกว่าไปเอารถพวกวีโก้รีโวอะไรแบบนี้นะครับเวลามันเจอขีดข่วนอะไรเงี้ยมันก็น่าเสียดายนะเพราะรถมันราคายังแพงอยู่นะกับคันนี้เนี่ยไม่เกินแสนนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าไทเกอร์นะ ตัวกันชนหน้านะครับเป็นเหล็กนะครับ พวกรถกระบะใหม่ๆสมัยเนี้ยมันจะเป็นพลาสติกหมดเลยนะครับซึ่งมันบูบี้มันนิ่มง่ายมากแล้วก็ตัวถังนิรภัย GOA เนี่ยก็จะช่วยให้เราปลอดภัยนะครับนี่กันชนหน้าเหล็กนะ มาแล้วก็กันชนหน้าก็จะมีนี่ มีแลกเกอร์ลอกบ้างนะคุณผู้ชม มันแข็ง นะครับแข็งทั้งตัวรถทั้งราคาเลยนะฮะ 95,000 บาทนะฮะ D4D COMMONRAIL นี่ดูยาง โอ้ แม็ก18 ศูนย์เสริญนี่ตรงหมดนะคุณผู้ชม นะมีกันสาดด้วยนะภาษีไม่ขาดนะหมดตุลา นะฮะ สีสันมีริ้วรอยนะครับของการใช้งาน มาดูตรงนี้ฮะ ภายในนะครับภายในก็เดิมๆครับอันนี้จะภายในค่อนข้างโอเคนะ นี่ดูฮะแผงประตูเอยเป็นกระจกมือหมุนนะครับ สติกเกอร์ นะครับ ก็ให้ผู้ชมได้ดูแล้วก็ใส่ใจ นะครับ ให้ครบถ้วนนะครับ ในนี้ก็จะมีพวกอุปกรณ์แม่แรงอะไรอยู่ใต้นี้ นะครับ มาดูที่ front นะครับของวิทยุคันนี้กันครับ front เนี่ยเป็นของตัวรีโวนะแต่ว่าปัจจุบันนี้มันไม่ติดนะครับ คุณผู้ชมต้องบอกว่าอาจจะต้องไปไล่นิดนึงนะ ไม่อะไรก็อะไรนะฮะ <laughs> สตาร์ทเครื่องให้ฟังเสียงกันแบบจะๆฮะ ไมล์อยู่ที่ 235,164 นะครับ ราคา 95,000 บาทนี่แอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะ เล่มเอกสารครบ พร้อมโอน นะฮะ ไหนเอ่ย นี่มีพรบนี่ ปบ3596นะฮะ เล่มสวยไม่มีชำรุดไม่มีสูญหายเลยนะครับต้องบอกว่าเข้าเงินติดล้อนี่ถ้าเข้าได้ 7-8 หมื่นนะถ้าเครดิตดีอ่ะ แอร์เย็นเจี๊ยบนะ ที่วางแก้วตรงกลางเอ่ย ที่ใส่ของเอ่ยอะไรเอ่ยนะ สภาพดีเลยทีเดียวนะ มีไฟด้วยม่านบังแดด โอเคนะมาเดี๋ยวไปดูกันต่อที่ในห้องเครื่องกันนะครับ เติม300นี่วิ่งได้เป็นอาทิตย์อ่ะนะถ้าคนใช้ไม่เยอะ นะครับ เดี๋ยวมาเปิดฝาโปรงดูกันข้างในกัน เอาละมาดูกันที่ภายในนะครับของห้องเครื่องนะ มาดูกันที่ห้องเครื่องก่อนเลยแล้วกันนะ นี่ ค่อยๆไล่ไปนะคุณผู้ชม รถเนี่ยไม่เคยชนหนักนะฮะ ดูที่ฝากระโปรงนะฮะ คือมีการอาบน้ำมาบ้างนะจากเจ้าของเดิมนะครับ แต่มาอยู่กับผมเนี่ยไม่เคยชนหนักจริงๆ ไล่ไปนะครับ ประมาณนี้นะฮะคุณผู้ชม ก็ตัวเครื่องต่างๆเนี่ยแห้งดีนะ แห้งหมด นะครับ แล้วก็ไม่มีไอ ไม่มีพ่นด้วยนะครับแล้วก็อุด EGR หมดเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับสำหรับ คนที่กังวลว่าซื้อมาต้องมาอุด EGR เพิ่มหรือเปล่านะฮะมันจะทำให้ ตันอะไรเงี้ยก็หายห่วงครับสำหรับคันนี้ไม่มีปัญหานะครับน้ำ ไม่แห้งไม่ยุบไม่หายเดินทางไกลได้เลยนะครับโอเคก็เดี๋ยวมาสรุปกันครับกับเจ้า Toyota Tiger D4D คันนี้ครับคบพี่เสือไว้ไม่ผิดหวัง เอาละครับคุณผู้ชมครับก็มาสรุปกันนะครับสำหรับคันนี้นะครับก็ขายอยู่ที่ 95,000 บาทนะครับรับแลกเทิร์นทุกรุ่นนะครับเหนือยันใต้เนี่ยส่งได้หมดเลยนะครับทุกจังหวัด สำหรับใครที่สนใจอยากทดลองขับก่อน นะครับนัดดูรถได้ที่บิ๊กซีอ้อมใหญ่หรือว่า หลังฟาร์มจระเข้อ้อมใหญ่นะครับตลาดธัญญาอ้อมใหญ่ได้หมดเลย นะมาทดลองขับได้จนกว่าจะพอใจครับไม่ซื้อไม่เป็นไร นะครับกับรถราคา 95,000 บาทนะครับไทเกอร์ทั่วไปก็มีแหละนะครับ 6-7 หมื่นก็มีนะครับเครื่อง EFI กับสภาพที่แบบ ส่วนใหญ่เป็นรถโรงงานนะคุณผู้ชมแต่ไมตี้อ่ะถ้า 6-7 หมื่นผมว่าขยับไปไทเกอร์ดีกว่านะนี่ไม่ได้บัฟนะครับแต่ว่ามันได้เทคโนโลยีใหม่นะแต่ว่าถามว่า 2L ก็ทนไหมทนนะแต่ว่าตัวนี้มันก็เป็นตัว D4D มันก็เป็นรุ่นที่ คือคนนิยมนะครับต้องบอกว่ามันประหยัดน้ำมันด้วยนะแล้วแถมมีเทอร์โบด้วยนะไม่อืดเหมือน 2L นะฮะไปบัฟอีกแล้วโอเคครับก็วันนี้พี่ชอนเราบ้านก็ขอตัวลาไปเลยนะครับรถกระบะคันนี้ก็เป็นของคุณนะครับช่วย support ผู้ชายคนนี้ด้วยนะฮะ โอเคลาไปเลยครับสวัสดีครับ